ยืดระหว่างวัน ยืดระหว่างทำงานภายใน 5 นาทีค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแพรนะคะ ในรายการสาระ 5 นาที วันนี้แพรจะมีท่ายืดสำหรับพี่ๆที่นั่งทำงานกันอยู่นะคะ เป็นยืดระหว่างวันภายใน 5 นาทีค่ะ ท่าแรกเลยเป็นท่ายืดก้นนะคะ เอาขาข้างที่จะยืดยกมาพาดกับขาอีกข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็พับสะโพกเขม่าท้อง พับสะโพกไปด้านหน้า ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำสลับกันสองข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อมาท่าที่2ค่ะ แต่ว่าจะเป็นก้นด้านข้างนะคะ อันนี้เอาขาข้างที่จะยืดไขว้มา อีกด้านหนึ่ง แล้วก็กอดเข่าดึงเข้าหาตัวค่ะ ยืดตัวขึ้น ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สลับสองข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่อมา เป็นท่าที่3ต่อมาเป็นท่ายืนค่ะ จะยืดตรงบริเวณหน้าขาทั้งสองข้างนะคะ เราอาจจะจับเก้าอี้ทำงานหรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ค่ะ เป็น support ไว้ แล้วก็ ยกขาข้างพับเข่าเข้ามาค่ะ เขม่าท้องเกร็งก้นนิดนึงจะรู้สึกตึงบริเวณหน้าขานะคะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับสองข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ต่อมาเรายืดหน้าขาไปแล้ว เราต้องมายืดต้นขาด้านหลังกันบ้างค่ะ ก็คือ เอาขาข้างที่จะยืดนะคะ ยื่นออกมาด้านหน้า กระดกข้อเท้าขึ้น วางส้นเท้าลงนะคะ พับสะโพกเขม่าท้องพับสะโพกไปด้านหน้า จะรู้สึกตรงบริเวณ ต้นขาด้านหลังนะคะ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำสองข้างสลับกันค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ต่อมาเป็นยืดต้นขาด้านในกันบ้างนะคะ จะมี2ท่า ท่าแรกก็คือ กางขาไปด้านข้างนะคะ กระดกส้นเท้าขึ้น แล้วก็ พับสะโพกไปด้านหน้ากดสะโพกลงมาค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำสองข้างสลับกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค แล้วก็ยืดต้นขาด้านในอีกท่าหนึ่งก็คือ กางขาออกกว้างๆเลยค่ะ แล้วก็ กดสะโพกลง เอามือข้างที่จะยืดนะคะ ดันต้นขาไปด้านหลัง บิดตัวนิดนึง จะรู้สึกตึงต้นขานะคะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค อีกด้านหนึ่งนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค พอยืดต้นขาด้านในเสร็จแล้วมายืดต้นขาด้านนอกด้านข้างกันบ้างนะคะ จะเป็น เอาขาข้างที่จะยืดนะคะไขว้ไปข้างหลัง แล้วก็ พับสะโพกลงมา บิดสะโพกไปด้าน ข้างที่จะยืดค่ะ ค้างไว้นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทำสลับกันสองข้างนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค อีกท่าหนึ่งก็คือเป็นท่ายืดน่องนะคะ อาจจะเอามือจับเก้าอี้หรือว่าโต๊ะทำงานก็ได้ เอาขาข้างที่จะยืดก้าวขาไปด้านหลัง แล้วก็ดัน ไปด้านหน้านะคะ ให้ส้นเท้าแล้วส้นเท้าติดพื้นนะคะ แล้วก็ปลายเท้าชี้ไปด้านหน้านะคะ ค้างไว้ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อาจจะงอเข่านิดนึง ข้างที่อยู่ข้างหลังนะคะ เพื่อให้มันดึงตรงน่องมัดลึกมากขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สลับกันสองข้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็งอเข่านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค จบไปแล้วค่ะสำหรับ ท่ายืดภายใน 5 นาทีนะคะ อันนี้จะเป็นการยืดทั้งขาเลย เพื่อนๆสามารถทำได้ทุกๆชั่วโมง เปลี่ยนอิริยาบถลุกขึ้นมายืดบ้างนะคะ ง่ายๆแค่ 5 นาทีค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้แพรขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ